ถ้าเอ็งมาทำแม่นางทั้งสองอีก
ต่อไปนี้
เอ็งจะโดนประหารเจ็ดชั่วโคตรแน่
ถ้าเอ็งไม่ทำแม่นางทั้งสองอีก เอ็งจะโดนประหารเจ็ดชั่วโคตรแน่
ใส่หัวไปแล้วไป
ใส่หัวไปได้แล้ว
พระเจ้าค่ะ
อ้าวนี่เดี๋ยวก่อนนะ มามามาใหม่มาใหม่มาใหม่เดี๋ยวจะบอกอะไรให้อ่ะทำ อ่ะนั่งนั่งใหม่อ่ะตกใจอ่ะ ตกใจก่อน
ถ้าท่านหมื่นอโรดมรู้ เองจะทำอย่างไร
ถ้าท่านถ้าท่านหมื่นนโรดมรู้นะเจ้าอะโดนประหารเจ็ดชั่วโคตรแน่
โอ้น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยนะ เออน่ากลัวจังเลย
เฮ้ย เอ็งไม่กลัวใครนะ
ถวายบังคมเจ้าค่ะ
เอ็งไม่กลัวใครนะ
ข้าแค่แกล้งล้อเล่นกับไอ้ดำเฉยๆพระเจ้าค่ะ
ถ้าเอ็งไม่ยอมล้อแม่นางทั้งสองอีก เอ็งจะโดนประหารเจ็ดชั่วโคตรแน่ ใส่หัวไปได้แล้ว
อ่ะ นี่มือนโรดมดูมือไอ้แชมป์กับพี่แชมป์ก่อนนะ เล่นโขนตอนลิงหรือเปล่า วิไอ้อิมโบนเมื่อกี้ครูอัดวิดีโอไว้แล้วของแกก็เหมือนกัน อืมอิมอิมบุญยังเริ่มฉลาดขึ้นอิอิมบุญเริ่มกินนี่นี่แล้วน้ำมันตับปลา แชมป์ไปกินน้ำมันตับปลาก่อนนะ
มาบูด